อ๋อ นี่ก็สำหรับงานกระเบื้องที่ผ่านมาครับผม แต่ไม่ได้ลงหมดครับ ไถไว้พ่อง บางที่ก็ไม่ได้ไถครับผม ไม่ได้ไถนี่จะยืดกับที่ไถเนี่ยครับ
สังเหมือนเปิ้นจะเป็นลาวัน
โอ้ นี่นี่ปู
ที่ได้ปาถง
ปูสะโพกห้องน้ำครับ
กำกอกมืออยู่
บ้านหลังนี้
โอ้ จับปานอนเก่า อำไปเป็นมา
อำว่าจะเป็นไต้ก้อหือก้อหักก็เย้าอย่าไปพวมยุ่มยำเจอละเพราะว่าไปย่ามมือพ้องย่ามอันแหล่ตกอยากตกกินเพราะว่าเจ้าเก่าทบย่าตั้งอย่าผืดเมื่อนั้นยาวอันที่ได้ฮู้ว่าเป็นไต้ก้อเต้หือเป็นก้อหักเสียหือมือพ้องย่ามอันแหล่เจ้าเก่าตุกข้าอย่าผืดคานเจอนั่นนับด้วยล่ะโอ้ยก็ดีเจ้าเก่านั่นคือ
ที่มาอย่างกันไหนฮะ มาอย่างเนี้ยกะ
น้องเอ๋ยผู้โตอยู่อำหักใจ เลยในกอง อำเป็นสัง เลือกตั้งเมื่อยานไกล น้องผัดยานใจ น้องเอ๋ยผู้โตอยู่อำหักใจ เลยในกอง อำเป็นสัง เลือกตั้งเมื่อยานไกล น้องผัดยานใจ